แล้วตอนแรกเหมือนในใจอะค่ะ เสร็จ ยังงงมีปวดหลังแต่พอไป
แต่มันใช้ได้แล้ว
จากอะไรก็ตามแข็ง ตอนแรกนะแล้วก็เลยพักแล้วก็เลยจบ ไม่ได้รู้สึกเลยว่าเล่นแบบ
ตอนนี้ชมพู่กำลังโม้อยู่นะคะ <laughs> กำลังโม้อยู่กับใครไม่รู้รู้แต่ว่าโมค่ะ โมว่า
โมมากคุยแบบโมมาก
ไม่ใช่แบบว่าโมมาก
โมมาก
โมเพราะว่าเราชนะไงจะคุยอะไรก็ได้นะ เลิศวันนี้
เลิศวันนี้แบบ finally นะคะแบบว่า2 ปี ที่แบบว่าทุกคนรอคอย
เออ
ก็ยังมีของดีๆอีกเยอะที่อยากจะเล่นแต่พอสั่งติ๊กอยากจะเล่นปุ๊บ แบบให้ทุกคนวิ่งวุ่นเองอะไรอย่างเงี้ยรอไม่ข้างหลังเลยเขาเสิร์ฟออก
เออ
ก็เลยไม่ได้เล่น
อุ้ย วันนี้ปัง
ก็เลยเล่นแค่แบบทำเอ็กไปอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นเขาก็
ทำเอง
เอาแค่นี้จริงๆแบบ
พูดเหมือนยังมีของอีกเยอะ
ใช่เพราะว่าก็ยังไม่เล่นหลายยาวเด็ดอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นมีนู่นมีนั่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอยากเห็นอันนี้ใช่ไหมแต่ว่าใจเย็นก่อนนะเพราะว่า ชนะน้องพูดเลยก็ได้
<laughs> ขอพูดก่อน
พูดก่อนแค่นี้เขายังเราไม่อยู่เลย
เอาว่ะ คุยทางไกลต่อ วันนี้เชียร์เหนื่อย
ค่ะเชียร์เต็มที่ตั้งหากค่ะไม่ได้เหนื่อย
อ๋อเชียร์เต็มที่ไม่ได้เชียร์เหนื่อยอ๋อ
ส่งแรงแบบ3,000 ล้าน
เต้นเหนื่อยเห็นพี่ๆเล่นแล้วเป็นไง
อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย ขอเล่นด้วย
ทำให้เรารู้สึกอยากกระหายถ้ามีโอกาส หรือว่า
คำนี้ได้แต้มก็คือตัวเองได้แต้ม
เออ
เราพูดเลยว่าเรา ชนะ
ก็ยังมีน้องๆอีกหลายคนนะคะที่ รอโอกาสได้ลงสนามนะคะ
แพ้ เราต้องได้เซตมา
ไงรูปตัวเองลงเยอะไหมล่ะ
อะไรนะคะ
รูปตัวเองลงเยอะไหม
รูปยังไม่ได้ดู <laughs> ยังไม่ได้ตอบไลน์อยู่ค่ะ
จริงว่าอุ้ย อุ้ย ต้องตอบ3 วันอะ พรุ่งนี้
3 วันก็ไม่หมดเนี่ย
อ่ะเป็นไง มันก็ได้อย่างที่เราซ้อม
ใช่ค่ะเราก็เตรียมตัวมาถือว่าค่อนข้างดีเลยค่ะเพราะว่าปีที่แล้วเราก็แบบซ้อมมาดีแต่ว่าเราไม่ได้ไปแข่ง ปีนี้ก็ได้มาแข่งแล้วเราก็ทำเต็มที่เลยค่ะแบบ ดีทุกคนเลยค่ะ
ยังเหลืออีกหลายนัดเนาะ
ยังเหลืออีกหลายนัดค่ะทุกคนรอชมได้เลยค่ะนี่แค่น้ำจิ้ม
<laughs> อย่า
ฝากทุกคนเชียร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเราก็จะทำเต็มที่ค่ะ
โอเค ขอบคุณน้องบีมนะคะ ให้น้องได้ตอบไลน์ต่อนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็น4วันค่ะ ก็พรุ่งนี้ยังมีเวลาพัก1วันนะคะ
ไม่รู้ทำไม
ก็ตามที่
มันกล้า
โค้ชแจ้งก็คือ
วิ่งแค่แบบ
ก็ มีซ้อมช่วงเช้า
ถ้าใช้แรงเยอะก็ถึง
นะคะ
แต่ว่าอากาศแห้ง
แล้วก็อาจจะ ศึกษาเกมกันนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็
แล้วคือเขาอ่ะ
ช่วงเย็นก็น่าจะเป็นเทรนนิ่งนะคะ ได้
ใช่อากาศมันแห้ง
ฟังแล้วก็เหมือนโค้ชบอกว่า
แต่ว่า วิ่งเซตแรกอะที่วิ่งไปเอาบอลลูก
เรา รับบอล
กลับมาน้องเหนื่อยเลยแค่ไหนนี่แบบ
ได้ดี นะคะ โดยเฉพาะบอลเสิร์ฟก็ทำให้ เกมรุกอย่างอื่นมันก็ไหลตามที่ซ้อมเอาไว้นะคะ ก็พรุ่งนี้พัก1วัน แล้วก็ถ้าจำไม่ผิด ก็นัดต่อไปก็จะเจอกับ
คุณบิวค่ะ
เซอร์เบียนะคะ นัดที่ 2นะคะ
คุณบิวค่ะ
ก็
หูฟังหรือใส่หูฟัง
ถ่ายรูประวังโควิดกันหน่อยเนาะโอเค
สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะ ช่วยเตือนน้องๆนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาก็ไม่ค่อยใส่แมสใส่อะไรกัน เท่าไหร่ นะคะ ก็ โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ใครอะคะ
แมตช์หน้าแมตช์หน้าลุ้นอีก
โอ้ยแฟนคลับอะ
แมตช์หน้าเอาอีกค่ะ
เอาอีก
แมตช์หน้าแบบปังเดี๋ยวเดี๋ยวปังๆแบบนี้เลยค่ะ
แบบนี้ยังโมโหอยู่นิดนึง
แมตช์แมตช์แมตช์นี้ยังเก็บไว้ก่อนนิดนึง
ยังเก็บไว้ก่อนยังเก็บไว้ก่อน อุ้ยอยากออกอึบไป
เห็นอยู่วันนี้มีคนโพสต์ Facebook อยู่
เดี๋ยวแมตช์หน้าเจอเลย
มาหน้าจอ
สตาร์ป่ะมานั่งดูเต็มเลยอ่ะเสื้อสีฟ้า
ก็มีแฟนคลับนะคะ ของหลายๆคนโทรตรงทางไกลมานะคะ เมื่อกี้ในห้องแต่งตัวก็
นั่งแบบอยากดูเลยอ่ะ
พี่ แข นะคะ รัศมีแขก็
ข้างหลังใช่ไหมคะ
ใช่
หายไปนานนะคะ
โทรมานะคะ
นั่งแน่นมาก4-5 คนเลย
คนนี้ก็มีแฟนๆข้างสนาม ขอถ่ายรูปเยอะมากมุมบีบนะคะ กว่าจะเข้าห้องได้ นะคะอ๋อ19 love love โอเค นะคะ ขนลุกค่ะ
แล้วเนี่ยจะ 4 ทุ่มแล้ว
ก็
กำลังนึกอยู่ว่า
อ๋อพอเห็นนาฬิกาปุ๊บ
จะเก็บเราได้
ง่วงเลย
นะ
ดูนาฬิกาเมืองไทยปุ๊บง่วงทันทีเลย ตาปลือเลยจริงๆด้วย <laughs> ยังเหมือนปรับตัวอยู่เนาะ พอเห็นนาฬิกาแล้วแบบโอ้ยมันต้องนอน <laughs>
ใกล้จะถึงเวลานอน
ก็ดู happy อะดรีนาลีนหลั่งกันไปนะคะ นี่ขนาดเก็บนะบิดนะคะ ก็ พูดถึงใส่หน้ากากนี่จริงๆทีมชาติไทยก็ใส่หน้ากากกัน
9 19 20 ดีใจค่ะชนะแล้ว
ตลอดเลยนะคะ แต่ก็เดี๋ยวช่วงถ่ายรูปนี่ก็
ยังไม่ได้ชนะเลยดีใจ
มีโอกาสก็จะแจ้งจะเตือนน้อง
หันไปยิ้มแบบ ชนะแล้ว
กันนะคะ ขอบคุณมากทุกๆกำลังใจและทุกคำเตือนด้วย
แต่น้องๆมัน
นะคะ
น้อง
เสียดายไม่ได้ดูโอ้เสียดายจริงๆ ก็ เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะยังมีอีก11นัดนะคะ
โอ๊ย
ส่วนสนามนี้ก็ยังเหลืออีก3นัด
เอาคืนตีขนาดนี้หัวไหลหน้ามาชนะได้เอาคืน
โอ้ยน้ำตาไหลเลยเมื่อกี้ พี่แขรัศมีแขก็น้ำตาไหลนะคะที่เขาโทรมาเขาบอกเขาแบบ ปลื้มปิ่มเห็นฟอร์มขนาดนี้ นะคะ
เรา แม่หนูเล่นมาสองหนูเล่นเอากลับคืนมาก็เลยย้อนกัน
โอเค
ก็ต้องรอ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะแจ้งโค้ชเรื่องใส่หน้ากากจะได้ช่วยกันเตือน
ข้ามไปแล้วนะหนูกระโดดมาเซตสอง เพื่อนคิดว่า
น้องๆรุ่นใหม่ยังมีอีกหลายคนนะคะที่ ยังไม่ได้สัมผัสสนามนะคะ
ไม่ได้
แต่ก็เชื่อว่ามันก็เป็นแท็กติก นะคะนัดแรกก็ ถ้ามองโดยส่วนตัวก็เอาชัวร์ไว้ก่อน
ตึงหัว
นะคะ
วันนี้บีผมอ่ะชมประมาณแบบนี้อะไร
แล้วก็ เรื่องความเป็นทีมเวิร์กนี่ก็ ไม่ต้องห่วงนะคะ ดูแล้วไม่ว่าในหรือนอกสนามก็
นึกว่าจะไม่มีคนเห็น
สุดๆเลยนะคะ เหมือนรวมตัวกันมานานนะคะชุดนี้
คือกล้องมาซูมหนูแอบเห็นกล้องมาซูม
สลับเข้าออกกันก็2ปีได้นะคะเพราะว่า เป็นชุดที่จะได้ไป VNL ครั้งที่แล้วแล้วก็ไม่ได้ไป ก็ขอกำลังใจ
จริงเหรอ
ส่งมาได้นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้น้องๆก็จะได้อ่านกันจะได้รับทราบกัน นะคะ เราไม่ขอเดินไปนะคะเพราะว่า มันไกลแล้วก็อยู่บนรถด้วยนะคะ ก็ที่นี่ตอนนี้
คือเขามุมเยอะจริงๆรอบสนามเลยนะรอบเลยอ่ะกล้องอ่ะกล้องถ่ายทอดสดอ่ะรอบเลย
กี่โมงเนี่ย 4 ทุ่ม ก็ประมาณ6โมงเย็น
กล้อง
นะคะ
ก็มีกล้องข้างซ้าย
ก็ยังสว่างโล่งโจ้งอยู่นะคะ
กล้องข้างหลัง
จนกว่าประมาณ2ทุ่มอะค่ะถึงจะ
เวลามันขึ้นไอ้ขอบมันขึ้นสีแดงก็มอง
เริ่มมีข่าวว่าจะมืด นะคะ นัดหน้าเจอเซอร์เบียรู้สึกว่าจะเล่นเร็วนิดนึงนะคะ บ่ายโมงของที่นี่ถ้าจำไม่ผิด
แอบ หลังเกมนิดนึง ฝั่งตรงข้ามอะมีนินทาด้วยอ่ะ แล้วเขาก็เหมือนเขาก็หัวเราะหนูอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ครับหนูก็พูดอย่างเงี้ย
ผู้เมาใครหมายถึงใครฝั่งตรงข้าม
ไม่ฝั่งตรงข้ามคือเบอร์หก
อ๋อเบอร์6
เบอร์หกมากาเลีย ตอนหน้าที่เขาเซนเตอร์อยู่แล้วเขายืนหน้าตาข่ายแล้วหนูก็ แล้วเขาก็เหมือน <laughs> ยิ้มอ่ะแล้วเขาก็คุยกันกับเซนเตอร์แล้วหนูก็แบบครับหนูก็ทำได้อย่างเงี้ยครับ แล้วมันเป็นจังหวะที่พี่เอก็ตะโกนบอกว่าเซนเตอร์ที่มองนะน่าสงสารอะไรอยู่ครับ
เออ
แล้วก็มองหน้าเขา
พี่ชอบดูโค้ชเขา โค้ชเขาหน้าเหมือนมิสเตอร์บีน
หน้าเหมือนใครคะ
<laughs> มิสเตอร์บีน
โอ้ใช่
เออ
หนูเห็นอยู่
หนูสังเกตว่า
ใช่หนูเห็นอยู่
เหมือนนะเหมือนจมูกเหมือนเลยอะจริง
เขาบอกมีแต่บอกเขาอะให้รอก่อนอย่าเพิ่งจับนะ
จะ
โอ้ย
ดูเขาเครียดนะแต่พี่ก็ดูขำเพราะว่าพี่ดูมิสเตอร์บีน
ใจเย็นก่อนนะวิ่งก่อนนะ คุณจำนะให้เซตเตอร์เซตไป
เขาดูเครียดแต่พี่ขำไงเพราะว่า เหมือนมิสเตอร์บีนไง
ลักษณะท่าทางเขาอะนะ ไม่ทันนะ
ฮาวันนามาวันนา เอาวันนาคอมเมนต์แทนพี่หน่อยว่าทำไมโค้ชบัลแกเรียถึงเหมือนมิสเตอร์บีน แต่เหมือนจริงเหมือนจริงไม่ได้อะไรก็คือแบบเขาคล้ายอะเนาะ พอเขาเครียดแล้วพี่ก็ยังขำอยู่เพราะว่าพี่นึกถึงมิสเตอร์บีน พี่นาก็มาคิดถึงพี่นาจังเลย
คิดถึงพี่นาจัง
5 โมงโอ้แต่
อ่ะเห็นไหม
อุ้ย
อาหาร
บีมก็บอก
ร้านอาหารน่านั่งมากเลย
5 โมง5 โมง5โมง 5 โมงนี่ดูโรงแรม
น่านั่งเพราะร้านอาหารหรือว่าน่านั่งเพราะว่า
เนี่ย
ห้างอยู่ตรงนี้เอง
เออ
เดินมาก็ได้ เราเจอ shopping mall แล้ว
ว่า
ใกล้ๆเรา
อันเนี้ยเป็นเหมือนแบบเป็น
อ่า มีครั้งหาช้อปปี้มอลช้อปปี้มอล
บ้าน
จริงๆอ่ะถ้าเดินไปหลังโรงแรมอ่ะไม่ไกล
ใช่นี่โรงแรมอะไรตรงนี้
มารีรอ
เออ แบบ
Next Level อยู่หลังโรงแรมเรา
มารีออส
เลิศ
ที่ตั้งเรียนตรงนั้น
ร้านรวงตอนเย็นนะคะ
Next Level อยู่ตรงนั้น
อุ้ยคาฟู มินิมาร์ท
แล้ว
คาฟูซูเปอร์
รอบๆน่าจะเป็นจุดศูนย์กลางของ
เวร้านขายยา
คนมา
อ่า
อารมณ์
อันเนี้ยจริงๆอันเนี้ยก็ไม่ไกลนะเหมือนเดินข้ามมาหน่อยนึง
ใช่
แล้วที่นี่คือมืดจริงๆคือ 3 ทุ่มครึ่งอะค่ะ
แต่ข้างหลังอะค่ะมัน
เดี๋ยวจะเอกับโค้ด
ข้างหลังมันจะเป็นห้าง
แต่เช้าเร็วมากเช้าเร็วมากแบบว่ามืดประมาณ
เล็กๆเอาละเริ่มถึงละ
4 โมง
พี่ผู้ทำผมน่ารักมี แฟนคลับชม
อ๋อขอบคุณมากค่ะ มืดจริงๆอะ3 ทุ่มครึ่ง แต่หนูก็นอน 3
บีมครวญเพลง
ก็หนูง่วง ว่าหนูไป
บีมก็มองก็แบบซ้ายขวาแบบตื้อตื้อตื้อ
ตื่นสาย มันกลับว่าหนูตื่นสายแต่ว่า เหมือนกับ นอนเร็ว
เมืองสวย
อุ้ยอยากกินสเต็ก
บ้านเรา อะไรเงี้ยถ้าเทียบเวลาก็ตื่นเช้า
ขอสั่งเป็นสเต็กได้ไหมคะวันนี้
อันนี
แต่นั่นก็คือแบบนอนเร็ว
้
โค้ชก็ไม่ได้ให้ตื่นเช้ามาก ก็นอน
อยากเจอพี่เพียวพี่เพียวนั่งอยู่ด้านหน้ากับพี่วาน เดี๋ยวถ้าลงแล้วได้เจอก็โอเค
ทางที่ชอบเลย เพราะว่า หนูก็แบบพยายามไม่นอนเหมือนกัน3 ทุ่มครึ่งแต่มันไม่ไหว ไม่ไหวแล้วปวดหัวแต่หน้า ตาแดงน้ำตาไหลหาวไม่ไหว
เราทานข้าวเลยป่ะคะเนี่ย ฮะ บิ่มรู้ไหม เราทานข้าวเลยป่ะคะ
เที่ยงคืนใช่ไหมหนูง่วง
อ่ะ
ก็เลยแบบ ก็เลยง่วงแบบโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เราทานข้าวเลยป่ะคะ น่าจะ เนอะน่าจะเนอะน่าจะทานข้าวเนอะ
พี่แก่ กินน้ำเยอะแล้วนะแต่อากาศมันแห้ง
เราลงตรงนี้เหรอคะ ลงไหม เราทานข้าวเลยป่ะ น่าจะใช่อ่ะเนอะเวลามันได้เนอะ พี่เอค่ะพี่เอ
เข้าไม่เสียตังค์ใช่ไหมคะเข้าได้เลยใช่ไหมคะ
สาวสวยแห่งวงการ
เราต้องเอาการ์ดอะไรไปไหมคะ
สาวสวยแห่งวงการ
เหนื่อยจังเลยขอกำลังใจ
อุ้ย ออนไม่ไหว ออนไม่ไหว ฮะตรงไหน
ไปเปลี่ยนชุดแล้วลงมาเลยปะ
โอ้โห ว่าจะส่งข่าวมั้งเอ๊สิ เชียร์อยู่
ระวังรถนะคะ ชั้นสองเหรอคะ อ้าวกินเสร็จแล้วก็มากินข้าวเลยดิ
เอาเหรอคะ
ขออนุญาต30นะคะวันนี้
ขออนุญาต30คนเนี้ยเจ้าแม่ เขาบอกก่อนเลยว่าจะ30นะเออะ แล้วก็30จริงเด้ เนี่ยดูนะ อุ้ย ก่อนเข้าโรงแรมนะคะถึงขั้นนี้กันเลย เอาเลยค่ะ อ่ะหนุนหนุนกันไป หนุนหนุนกันไป เดินไม่ทันสาวๆเดินไม่ทันน้องๆแล้ว นะคะ บัลแกเรียตามมาแบบเหงาๆ
เพราะว่าเราสังหาร
พี่ ปิมใจร้ายอ่ะ
เอาด่ากันแล้วเอาด่ากัน
<laughs> จริงวะ รู้สึกงั้นด้วยเหรอ
เริ่มบีนกันแล้ว
เริ่มเองกันเนาะเพราะแบบเขาทำอะไรยากอะเนอะเราว่าเราเป็นเราเราก็อึดอัดอะ
บอกว่าลูกนั้นถ้าเอสให้500ปรากฏว่า
พรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้หวยจะออก30ว่าไปแล้วนั่น
เดี๋ยว ไม่เข้านะจะหาย
ขนาดนั้นเลย
เออนั่นแหละเฮ้ยทีนี้ดันเสือกรับไม่เข้า วิ่งให้ทันนะ
โอเคนะคะ
วิ่งให้ทันนะตัวเสร็จเองตามอีกที
แฟนคลับทั้งหลายวันนี้
ไม่งั้นนะ500
รอดหลับฝันดีหุย คุยกันหลายคนนะขาดคนนี้ไม่ไหวจะเคลียร์
เมื่อกี้ใช่ไหมตอนลงไปเสิร์ฟก็บอกว่าถ้าเสิร์ฟเอสให้500ไอ้นั่นก็ทำหน้างงงงงแต่มันน่าจะรู้แหละว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินใช่ปรากฏว่าเสิร์ฟลูกนั้นผ่านลิเบโร่รับ
ก็เลย
เดี๋ยวในใจวินาทีนั้นไม่อยากให้เราได้แต้มนะแต่กลัวเสียตังค์
เกือบได้500แล้ว เดี๋ยว
เนี่ย
ทำไมไม่บอกลูกที่สองให้เสิร์ฟเอสอีกอะ
ไม่พอแล้ว
พี่แชมป์เนี่ยมีอย่างนี้มาเกี่ยวข้องตลอด ชอบตบรางวัลน้องๆ
ปากเปล่าปากเปล่า
กำลังใจในการแข่ง
เออไอติมก็พอแล้วเนาะ แม็กนัมไป
เฮ้ยชนะ3แมตช์รวดเดี๋ยวให้ไปเดินห้าง
อุ้ยจริงป่ะ
จริง
อุ้ย เนี่ย สินบนนะขนาดนี้
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
อุ้ยถ้า3แมตช์อะอย่าว่าแต่ห้างเลยแล้วว่า
<laughs>
<laughs> ไม่น่าจะพอนะ พอไหมพอไหมอ่ะโอเค bye bye ส่งน้องๆนะคะขอบคุณที่ติดตาม เชียร์และชมนะคะขอบคุณค่ะ